สวัสดีจ้าพี่น้อง มากินข้าว กินข้าว ตาลาวหมกปลาพี่น้อง เห็นปะ หมกปลา ปลาอิหยัง ปลาดุกบ่ ปลาดุกหรือปลาค่อ แล้วตาลาวกินแล้ว ลาวเลยจ่งไว้ให้ เดี๋ยวน้องบีจะมาซิมเบิ่ง อากาศบ่ดี หนาวพี่น้อง หนาว หนาว มันเย็น แซ่บ ออกข้างนอกบ่ได้ มันลมแฮง มันไง นัวอยู่ มันสิโผล่บ่ เอาปลาดุก ปลาดุก หมกปลาดุกพี่น้อง ตาลาวหมก ตอนปลา เสียงลม ใส่เสื้อแขนยาวเอา อากาศมันเปลี่ยน บ่ใส่เสื้อบ่ได้ เย็น ตอนปลาก็มีแล้วน้องบีแฮงบ่ค่อยอันนี้ ตอนปลา ย่านพี่น้องบ่เห็นไหม ทั้งย่านถ้วย เดี๋ยวถ้วยสิพาคว่ำ น้องบีมักใส่ผักหลายๆ บ่ค่อยเน้นเนื้อปลาปานใด ตุ้ย ยำเขาได้ครั้งเดียว ฟันคุดมันค้ำมาอยู่นี่สิเกือบเดือนแล้วพี่น้อง มันมาปวด ฟันคุด เอาน้ำตะไคร้ ยำเปียกตะไคร้บ่แหลก ข้าวเหนียว อากาศเปลี่ยนแปลง ดูแลสุขภาพกันเด้อพี่น้อง หม่องใดยังมีฝนอยู่บ่ ฝนอาจจะลงไปทางกรุงเทพฯ ทางระยองพุ้นเนาะ คิดว่า ทางบ้านน้องบีหนาว หนาวได้ 3 มื้อ 4 มื้อ 3 มื้อนี่ล่ะ ประมาณนี้ล่ะ หางมันบ่ทันได้ถึงกับว่าหนาวจัด ยังเป็นเย็น น้องบีแฮ่งเป็นโรคแบบว่าคันหนาวนี่อยู่ยาก คันหนาวอยู่ยากอีหลี ทั้งไซนัสทั้งหอบ ส่วนมากมันปวดไซนัสนี่พี่น้อง เห็นบ่ ใต้ตา มันปวด มันถืกลมบ่ค่อยได้ ถืกลมปั๊บ แสบขึ้นปวดไปหมดหน้า ต้องหาผ้าปิดดัง คันออกข้างนอกน้องบี อากาศมันเย็นจั่งซี้ คันบ่ใส่ผ้าปิดดังหรือหมวกกันน็อกกับเนี่ย หมวกคลุมหัว บ่ใส่บ่ได้เลย ปวดไซนัสมันทรมาน หัวหอม หอมบัว กินลงไป มันบวมเด้อพี่น้อง สังเกตง่ายๆ เห็นบ่ มันเหลี่ยมอยู่นี่ ดังน้องบีมันบวม มันปวดนะ ไปหมดเลย ไปก่อนพี่น้อง ขอบพระคุณหลายๆ ที่ติดตามเนาะ สำหรับคลิปนี้ แล้วก็คลิปที่ผ่านมา มื้อนี้น้องบีได้หมกปลามาสู่กิน ไปก่อน สวัสดีจ้า